บอกสักครั้งหนึ่ง รางวัลชนะเลิศอันดับที่ห้าได้แก่หมายเลข
ที่เรากูยอมซาวเลย
หมายเลขสามครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับหมายเลขสามของเรา รางวัลชนะเลิศอันดับที่สี่ ได้คะแนนทั้งหมดเก้าสิบคะแนน ได้แก่หมายเลข หมายเลขห้าครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยนะครับขอบคุณมากๆ นี่นะครับ ขอบคุณมากๆที่เธอทั้งหลายมาสร้างความสุขให้กับพี่น้องชาวนครชัยศรีของเรา รางวัลชนะเลิศอันดับที่สาม ได้ทั้งหมด เก้าสิบเอ็ดจุดสามสาม คะแนน ได้แก่หมายเลข หมายเลขสี่ครับ ขอเสียงปรบมือให้กับเธอด้วยครับ ดังๆครับดังๆผมชอบดังๆโอ้โหขอบคุณครับ เดี๋ยวถ้ามึง เดี๋ยวถ้ามึงกูมาเคี่ยวมึงจะ นะครับนี่คือความสามารถของเธอ
ใครยังไม่ได้ทำเลย
รางวัลชนะเลิศ ตอนนี้เหลือสองอันดับใช่ครับ สองรางวัลเท่านั้น หมายเลขหนึ่งหมายเลขสองเชิญเดินไปข้างหน้านะครับ เชิญครับ เดินไปครับเดินไปข้างหน้านะครับชัดๆจะจะ จะบอกรางวัลก่อนนะ ถ้าใครได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองนี้ก็จะได้คะแนนทั้งหมด เก้าสิบสองจุดสามสอง คะแนน ถ้าใครได้คะแนน หมายเลขที่ได้คะแนนอันดับหนึ่งนะครับ จะได้คะแนนทั้งหมด เก้าสิบสองจุดสามสาม คะแนน ห่างกันเสี้ยว ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง คะแนนเท่านั้น สูสีกันมากคู่นี้ อยากทราบแล้วหรือยัง อยากนะครับ
มันแรงอะแฟดมันสาดไม่ได้
รางวัลชนะเลิศถ้าผมบอกหมายเลขนี่คือ เขาได้อันดับสองนะ ถ้าไม่ได้บอกนี่คือเขาได้อันดับหนึ่ง นะครับ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สอง ในการประกวดธิดาเป็นในการประกวดสาวประเภทสองในปีนี้ ได้แก่หมายเลข
สอง
เมื่อชิบหายเลยไปไหนกันวะ ขอขออนุญาตขยับหน่อยมันออกไม่ออกกล้องโอเคครับเห็นแล้ว จับมือกันไหมลูกโอ้ยไม่เคยดูเดอะสตาร์ดีจ้า เออจับมือกันไหมลูกจับมือกันไหมนะ เออนะเหมือนเราเป็นเดอะสตาร์ นะพี่ม็อกขออีกครั้งนะ รางวัลชนะเลิศอันดับที่สองปีนี้ได้แก่
ไม่ต้องเปิดไฟ
ไม่ใช่หมายเลขสิบ โถจะดุหนูตี แหมกล้องวิดีโอถ่ายอยู่นะครับฟังดี ได้แก่หมายเลข อย่าลืมหายใจนะ หมายเลข สองครับ เชิญพบกับสวัสดีครับ มีนายจันที่อยู่ยัง นี่พี่จะร้องเพลงฟังแต่มันอึ้งอ่ะอึ้งความสวยของเธอ ไปเลยครับรางวัลที่หนึ่งไปเลย เดี๋ยวสาวงามทั้งแปดท่านนะครับจะมานั่งเก้าอี้ และให้นางงามอีกสามท่านจะยืนแล้วก็ถ่ายรูปวิดีโอ รวมถึงคณะผู้จัดงานในครั้งนี้ด้วยนะครับ ต้องขอขอบพระคุณ ประชาชนทั่วไป ที่มาให้ความสนใจในครั้งนี้ ขอนางฟ้าจำแลงอีกสักครั้งนึงนะเชียร์ม็อกนะ ชมเอ่ยชมหามรามแท้แลตะลึงได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์สูงตรึงใจ ครั้งเดียวได้ชมสมัครองรัก พักถูกใจไม่ร้องรา น้ำทำเรือไปถึงทะเล ชม เป็นเพลงที่ดาครับ นี่คือนางฟ้าจำแลง ขอบคุณงานมาครับขอบพระคุณในโอกาสนี้ด้วยนะครับเพราะว่า งานจัดการครั้งนี้ไม่มีอะไรแอบแฝงทั้งสิ้น คณะกรรมการจัดงานด้วยความตั้งใจและจริงใจ เพื่อให้บุตรหลานท่านได้แสดงออกไม่เคยกีดขวาง ความสามารถของบุตรหลานท่าน ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนตัวน้อย ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนอายุ วัยรุ่น หรือแม้แต่ผู้สูงอายุ แม้แต่สาวประเภทสอง ทีมงานของเรา ก็ขอบพระคุณในโอกาสนี้ นะครับที่มีเวทีดีๆสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนทั่วไป โดยเฉพาะคุณครู นะครับคุณครูศูนย์เด็กเล็กบ้านกลางทั้งหมดเลยนะครับที่ใส่เสื้อสีบานเย็นสวยๆน่ารัก แล้วก็คุณสุนันท์พินิจพงศ์คุณประรองโพอุบลอบตชุลิตพรฉายา แล้วก็ คณะจัดงานทุกท่านรวมถึงแม่ค้าขายพวงมาลัยชื่ออะไรครับ โอเคครับสายหัวขอบคุณมากเลยนะครับ นะครับนี่แหละคือคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จในครั้งนี้ ซึ่งมีตุตะวาไรตี้นะครับ ก็ช่วย งานทางวัดมาทุกครั้ง พี่น้องท่านใดสนใจในการวิทยุอย่าลืมนะครับเปิดคลื่นฟัง ร้อยสิบเอ็ดห้าเมกะเฮิรตซ์เวลาประมาณทุ่มหนึ่งจนถึงเวลาสามทุ่ม อาหารเราสมขนาดนะครับ ขอบคุณมากครับเดียวนะแล้วก็ขอบคุณคนที่มีน้ำใจ ขอบคุณภาพยนตร์อาหวาด้วย วันนี้ เป็นวันสงกรานต์ หนุ่มสาวชาวบ้าน ต่างดีใจจริงเอ่ย ตอนเช้าทำบุญ ทำบุญตักบาตรทำบุญร่วมชาติตักบาตรร่วมกันเอ่ยเข้าวัดแต่งตัวแต่งตัวสวยสะ ไปส่งน้ำพระณ วันสงกรานต์ นี่คือนะครับสงกรานต์ นะครับสิ่งที่เราของพระวาไรตี้ ขอบพระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ที่อยู่ บริเวณวัดใหม่สุปดิษฐาราม ขอบคุณน้องๆสาวประเภทสอง ที่เข้าประกวดก็ดี ที่ไม่ได้เข้าประกวดก็ดี คุณมาสร้างสีสันให้กับงานนี้มีความสุขนะครับเจ้าพระวาไรตี้และทีมงาน ขอขอบพระคุณในโอกาสนี้และขอให้ท่านทุกคนเดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ เดี๋ยวยังมีโชว์อีกหนึ่งชุดนะครับ